นี่เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้เลยดีกว่า ว้าว อร่อยครับทุกคน กาแฟดีมากเลยตัวนี้ นี่ก่อนขึ้นดอยนะฮะ ง่วง ผ่านมาเห็นนะครับ น้องเขาเปิดร้านเป็น drip อย่างเดียวนะทุกคน ว้าว ชื่อร้านอะไรนะครับ
ชื่อร้าน Pedtulu ครับ
Pedtulu Pedtulu แปลว่าอะไร
แปลว่านักปราชญ์ครับ
นักปราชญ์ว้าว ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อต้นครับ
น้องต้นนะ โอเค เดี๋ยวคุยกับพี่หน่อยนะ
ได้
<laughs> อันนี้แนะนำเป็นตัวไหนนะครับ
เป็นตัว honey ครับ Ranking 2
Honey Ranking 2เลย ว้าว
เป็นตัวนี้ครับ เป็นของดอยช้างครับ
เป็น Honey Process ดอยช้างนะครับ ของที่ไหนเอ่ย
เป็นของ อ๋อ
Special Honey Ranking 2ด้วย ว้าว
ใช่ครับเป็นของปีนี้ครับ
อือฮึ อันนี้เป็นตัวข้ออ่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วขาย drip อย่างเดียวเลยอ่ะทุกคน อ๋อ drip 45 cold 50มีมัทฉะมีแบ็คมีพีชด้วย เฮ้ยร้านเล็กๆน่ารักมาก นี่ร่มนะฮะ เฮ้ยอุปกรณ์ก็ไม่เยอะ
ใช่
นะฮะ
หลักๆก็จะเป็น drip ครับ
อ๋อแก้วน่ารักมากเลยอ่ะ ขายนานหรือยังครับเนี่ย
ถ้ามาตรงนี้ก็ประมาณ2 เดือนกว่า
มาอยู่ตรงนี้2 เดือนแล้วว้าว
ใช่ครับ
เป็นไงขายดีไหมฮะ
ก็เรื่อยๆนะครับ
เนี่ยดีเลยพี่กำลังแบบ อยากเปิดที่หน้าบ้านแบบนี้แนวนี้เลยเนี่ย มีร่มคันหนึ่งนะ แน่ จริงๆนะพี่แบบจะเปิดจริงๆอยู่หน้าบ้าน
น่ารักน่ารัก
ขาย ดริปอย่างเดียว <laughs> พี่ไปงานกาแฟมาแล้วคือแบบ ไปตั้งนั่งขายนั่งคุยกัน
โดนป้ายยาหรือเปล่าครับ
มันก็โดนเรื่อยๆนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> วันนี้มีหลายตัวเลยนะฮะ ว้าว
ตัวนี้ก็จะเป็นของแม่จันใต้
ดอยแม่มอนก็มี แต่ว่าตัวนี้แม่จันใต้นะฮะ
ใช่
นี่ของอาคา ว้าว
เป็นคั่วกลาง
อือฮึ นี่เดี๋ยวให้ น้องต้นดิฟให้ชิมนะฮะ ว้าว บดค่อนไปทางละเอียดนิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้เป็น drip เย็นไหม
drip เย็นครับ
อ๋อ drip เย็นครับ
ถ้าเย็นก็จะออกไปทางแนวชาหน่อยครับ พวกชาดำ
อืม ครับผม
ถ้าเป็นร้อนก็จะออกมะขามป้อมเลยครับ
อืม
อยากกินร้อนหรือเย็นครับ
เออ กินเย็นครับ ขอแบบ
ถ้าร้อนนี่น่าจะง่วง
<laughs> อยากได้แบบ ตื่นๆหน่อย คาเฟอีนเยอะๆหน่อย พี่ชอบดูตอนมันบลูม ว้าว ขอกลิ่นพัดมาทางนี้หน่อย ลมไม่มา <laughs> ตอนนี้น้องต้นกำลังใช้สมาธินะ เดี๋ยวผม ขอให้ดู skill การ drip ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ อันนี้น้ำเท่าไหร่แล้วนะ
จะใช้1:10ครับ
1:10อันนี้รินครั้งที่3แล้วเนาะใช่ไหม
2ครับ
อ๋อ2เหรอ อ๋อ
จะแบ่งเป็น4 section
อ๋อ เท4ครั้งนะครับ
ตัวนี้กลิ่นก็จะออกไปทางแนวสว่างสว่างหน่อย
อืม นี่ได้แล้ว ว้าว หอมๆนะฮะ เป็นดริปเย็นนะครับ น้องต้นใช้อัตราส่วน1:10ใช่ไหมโอ้
ก็จะออกคล้ายๆชาดำหน่อย
นี่คือการเขาเรียกอะไรน็อกเย็น
ใช่
นี่คือน็อกเย็นนะฮะ นี่ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว Pedtulu นะฮะ แปลว่านักปราชญ์นะครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีร้านด้วยอยู่ตรงไหนนะฮะ
ก็เป็นของทางร้านนา
อ๋อร้านนานะครับ นี่
ใช่
ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ Pedtulu I like my coffee I like myself อันนี้คือ IG นะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เข้าไปติดตามได้นะครับ ชื่อนี้เลย Pedtulu นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ฮะชื่อนี้ Pedtulu นะ เดี๋ยวลองชิมนะฮะ ได้แล้วนะครับ drip เย็นนะ
ตัวนี้
Honey process โอ้ยหอมมาก
ถ้าเป็นเย็นก็จะออกคล้ายๆชา
สดชื่นมากครับ
จะออกสว่างสว่างหน่อยครับ
สดชื่นเลยอ่ะจิบเพลินเลยฮะ คั่วอ่อนฮะลองดูนะฮะ
บ่ายๆแบบนี้น่าจะชอบ
ใช่ น่าจะตื่นอ่ะเพราะว่าเข้มค่อนข้างเข้มเลย body เข้มเลย <laughs> อร่อยครับอร่อยครับ
เพราะว่า ใช้ ratio 1:10ด้วย
1:10เข้มๆเลย อร่อยครับแวะมาได้นะเดี๋ยวให้น้องฝากร้านดีกว่าผมไม่แน่ใจอยู่ทางไหนเพราะว่าผ่านมาพอดี ก็เลยเห็นอยู่เนี่ย เป็นร้านเล็กๆอยู่แบบนี้ฮะก็เลยแวะหน่อยเติมพลังก่อนขึ้นดอย Pedtulu ฝากร้านหน่อยครับ
ร้านจะอยู่ตรงเส้นประปาเชียงรายครับ
ประปาเชียงรายตรงเนี้ยต้นไม้สวยๆเลยเนาะกี่โมงถึงกี่โมงเปิดกี่วันครับเนี่ย
9 โมงถึง4โมงครับจัน
9 โมงถึง4โมง
ทร์ถึงเสาร์ครับ
จันทร์ถึงเสาร์เปิดทุกวันเลย
มีบางอาทิตย์ก็สลับไปเรียนบ้างครับ
อ๋อ
ครับก็ต้องติดตามในเพจครับ
คือยัง เรียนอยู่ก็คือตามในเพจ Pedtulu นี่แหละ
ใช่ครับ
นี่นะชื่อนี้นะอีกครั้ง Pedtulu นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูร้านน้องเขาอีกครั้งหนึ่งร้านแบบเล็กๆนะฮะ แนว slow bar drip อย่างเดียวเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ นี่ อร่อยครับทุกคน กาแฟดีมากเลยตัวนี้ หอม aftertaste ยาวชุ่มคอครับหวานชุ่มคอ เปรี้ยวนิดเดียว
ใช่
อร่อยอร่อยครับ มาลองได้ที่ร้าน Pedtulu นะครับ วันนี้ลาไปก่อนละเดี๋ยวผมขึ้นดอยต่อฮะ สวัสดีครับน้องต้นสวัสดีครับพบกันใหม่ฮะบ๊ายบายครับ